ถือว่าช่วยๆกัน
นี่มันอะไรกันนะมีน
ก็ฉันช่วยเธอไง จริงๆอ่ะเธอน่าจะขอบคุณฉันนะ
นี่ฉันถามจริงๆเถอะนะ เธอจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ที่ฉันอดทนมาขนาดเนี้ย ก็เพื่อให้เธอคิดได้เอง ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าฉันจะช่วยคนผิด ตอนที่เธอลำบากให้เป็นแทบตายอ่ะ ฉันก็เต็มใจจะช่วย ให้เงินเธอยืม โดยไม่คิดดอกอะไรเลย
ทำไม เรื่องเงินน่ะเหรอ ก็แค่ไม่กี่หมื่น ฉันน่ะเอาให้แม่หมดละ แต่ถ้าเธออยากได้อ่ะ ก็ตามไปเอาที่แม่เธอสิ
ฉันคิดไม่ถึงเลยนะ ว่าฉันจะเลือกช่วยคนผิด ในวันที่เธอเดือดร้อนแทบเป็นแทบตายอ่ะ ฉันอุตส่าห์เอาเงินเก็บของฉัน ให้เธอยืม โดยไม่คิดดอกสักบาท แล้วดูสิ่งที่เธอตอบแทนฉันสิ
ใครขอให้เธอช่วย เธอเสนอหน้ามาช่วยฉันเอง
มีน แกมานั่งทำอะไรตรงนี้อ่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า
คือฉันตกงานน่ะ แล้วอีกอย่างที่บ้านฉันมีปัญหา แม่ฉันมาป่วยหนักอีก ฉันไม่รู้จะหาเงินจากที่ไหนอ่ะ
แย่จัง ตกงานช่วงเนี้ย หางานลำบากแย่เลย
อืมบริษัทเก่าฉันเขาก็ไม่ยอมจ่ายเงินชดเชย แล้วตอนเนี้ยฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ
ใจเย็นๆก่อนนะมีน เดี๋ยวก็คงมีวิธีแหละ
ฮัลโหลแม่ แม่โอเคขึ้นไหม อาการเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว ตอนเย็นๆน่ะ มินจะพาแม่ไปหาหมอนะ อดทนนิดนึงนะ เดี๋ยวมินขอไปหาเงิน แป๊บหนึ่งนะคะแม่
เฮ้ยมีน อุ้ยมีน แกเป็นอะไร แกไหวไหมเนี่ย
ไหว
มีน ตอนนี้แกต้องใช้เงินเท่าไหร่หรอ
ก็ ค่ายา ค่าหาหมอ และค่าบ้านเดือนนี้ ก็ประมาณสองหมื่นนะแก
เอางี้ เงินในบัญชีฉันมีอยู่สองหมื่นนิดๆอ่ะ แกเอาไปใช้ก่อนนะ
จะดีเหรอแก
ตอนนี้แกกำลังลำบากอ่ะ แกเอาไปใช้ก่อนเถอะ แล้วถ้าเกิดว่าแกหางานได้อ่ะ แกค่อยทยอยผ่อนให้ฉันก็ได้
ขอบใจมากนะแก
มานี่ เดี๋ยวฉันโอนให้ เอาเลขที่บัญชีมาสิ เรียบร้อยละ
ขอบใจนะแก ขอบใจมากๆนะ
เป็นไร ไปเถอะ
ขอบคุณนะ
แหมบอส แจกซองผ้าป่าซะเนียนเลยนะ อะไรอ่ะ นี่ หมายความว่า เราทำงานที่นี่วันสุดท้ายแล้วเหรอ
นี่เธอ เดินให้มันไวๆหน่อยได้ไหม ยืนขวางถนนแบบเนี้ย เดี๋ยวก็รถชนตายหรอก
ขอโทษนะคะ
อ้าวพิมพ์
อ้าว มีน
พิมพ์ แกเป็นอะไรเนี่ย เดินเหม่อแบบเนี้ย เดี๋ยวก็รถชนตายหรอก
โทษทีนะแก คือฉันเพิ่งโดนไล่ออกจากงานอะ ตอนนี้ก็ตกงาน นี่ฉันยังช็อกไม่หายเลยเนี่ย ว่าแต่นี่รถเธอเหรอ สวยดีนะ
ไม่ใช่หรอก อันเนี้ยรถแฟนฉัน พอดีแม่ฉันเสีย เราได้เงินประกันมา ฉันก็เลยเอาเงินไปลงทุนร้านอาหาร เป็นล้านเลยนะ
จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นแกก็
งั้นแกฉันขอตัวไปทำธุระก่อนนะ เออ พอดีนัดกินข้าวกับเพื่อนอะ ใช่ไหมคะฮันนี่
ไปค่ะ งั้นฉันไม่กวนแล้วกัน
ไปก่อนนะ
เออว่ะ เดี๋ยวต้องจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าบ้านอีกอะ เงินก็ไม่มีแล้ว จะเอาเงินที่ไหนจ่ายวะเนี่ย ชาบูเปิดใหม่ค่ะ ชาบูเปิดใหม่นะคะ อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ รับรองอิ่มอร่อยโดนใจแน่ค่ะ ชาบูเปิดใหม่นะคะ
อุ๊ย อุ๊ย นึกว่าใคร พิมพ์เองเหรอ ช่วงนี้ชีวิตเธอตกต่ำขนาดนี้เลยเหรอ ถึงได้มายืนแจกโบรชัวร์แบบเนี้ย โอ้ โถโถน่าสงสารจังเลยอ่ะอะฉันอะพอมีเศษเหรียญเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอ ถือว่าช่วยๆกัน
นี่มันอะไรกันนะมีน
ก็ฉันช่วยเธอไง จริงๆอ่ะเธอน่าจะขอบคุณฉันนะ
นี่ฉันถามจริงๆเถอะนะเธอจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ที่ฉันอดทนมาขนาดเนี้ย ก็เพื่อให้เธอคิดได้เอง ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าฉันจะช่วยคนผิด ตอนที่เธอลำบากแทบเป็นแทบตายอ่ะ ฉันก็เต็มใจจะช่วยให้เงินเธอยืมโดยไม่คิดดอกอะไรเลย
ทำไม เรื่องเงินน่ะเหรอ ก็แค่ไม่กี่หมื่น ฉันน่ะเอาให้แม่หมดละ แต่ถ้าเธออยากได้อ่ะ ก็ตามไปเอาที่แม่เธอสิ
ฉันคิดไม่ถึงเลยนะ ว่าฉันจะเลือกช่วยคนผิด ในวันที่เธอเดือดร้อนแทบเป็นแทบตายอ่ะ ฉันอุตส่าห์เอาเงินเก็บของฉันให้เธอยืมโดยไม่คิดดอกสักบาท แล้วดูสิ่งที่เธอตอบแทนฉันสิ
ใครขอให้เธอช่วย เธอเสนอหน้ามาช่วยฉันเอง
มันเกินไปแล้วนะมีน
พอพอพอ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ยายบ้านี่สิอยู่ๆจะมาขอเงินหมื่นจากฉัน ไม่มีหรอกนะ นี่น่าจะบ้า
เรากลับไปที่ร้านก่อนดีกว่า ขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอคุยด้วยได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ขอคุยด้วยแป๊บนึง คุณให้เงินเขายืมขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าฉันคิดว่าเราเป็นเพื่อนกัน ฉันก็เลยอยากจะช่วยเหลือเขาในตอนที่ลำบาก แต่ฉันก็ไม่คิดว่า
โอเคครับ เดี๋ยวผมคืนส่วนที่เหลือให้พร้อมดอกเบี้ยแล้วกัน ขอบคุณนะที่คอยช่วยเหลือเขาอะ เพราะตั้งแต่ที่แม่มีนเสียไปอะ เขาก็ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายหมดเลย ผมก็เลยต้องเข้ามาดูแลเรื่องเงินของเขา ถ้าผมไม่เข้ามาดูแล เขาคงใช้หมดแน่นอน
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คุณควรได้รับสิ่งดีๆตอบแทน ว่าแต่ ที่คุณแจกใบปลิวเนี่ย คุณได้วันเท่าไหร่
อืมก็ได้วันละสี่ร้อยอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้แจกทุกวัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เลิกละ
คุณก็มีความสามารถนะ เอางี้ไหม คุณไปดูแลเรื่องการเงินที่ร้านผม
คุณจะจ้างฉันเหรอคะ
ใช่ครับ ผมจะจ้างคุณ
แล้วแฟนคุณล่ะ
ผมจะดัดนิสัยเขาน่ะ ผมจะให้เขาทำตำแหน่งล้างจานสามเดือน
เขาคงจะยอมคุณหรอ
ต้องยอมสิครับ รถก็รถของผม ร้านก็เป็นของผม ผมจะได้ดัดนิสัยเขา ที่สำคัญน่ะ การยืมเงินของใครมา ก็ต้องคืน เพราะไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะ ความเชื่อใจมันจะไม่มีนะครับ
ยังไงก็ขอบคุณคุณมากนะคะ เงินนี้พอฉันจ่ายค่างวดของใช้ในบ้านแล้ว ก็ยังพอเหลือกินได้อยู่
มา เดี๋ยวผมจ่ายตอนนี้เลยแล้วกัน
อืม <laughs> เอาที่รัก
พาพิมพ์มาทำไมอ่ะ
วันนี้พิมจะมาทำการเงินของร้านเรา
แล้วฉันน่ะ
คุณทำไม่ได้หรอก ขนาดตอนที่คุณยืมเงินเพื่อนของคุณมา แต่พอเวลาคุณสุขสบาย คุณก็ลืม คุณทำแบบนี้ได้ยังไง
นี่แกเงินแค่เนี้ยก็เอามาฟ้องแฟนฉันแล้วเหรอ
มันไม่ใช่เงินแค่นั้นหรอกมีน มันคือเงินทั้งหมดที่เขามี ช่วยคุณตอนยามลำบาก คุณเคยนึกถึงความรู้สึกของเขาบ้างไหม
ก็จะให้จ่ายยังไงล่ะ ผ่อนจ่ายได้ไหมล่ะ
ไม่ต้องอ่ะ ผมจ่ายส่วนที่เหลือทั้งหมดแล้ว ที่เหลือคุณก็ทำงานใช้หนี้ส่วนที่เหลือให้กับผมด้วย
ก็ได้ งั้นคุณน่ะก็หักเงินจากตำแหน่งผู้จัดการของฉันแล้วกันนะ
ใครว่าล่ะ ผมจะให้คุณทำทุกตำแหน่งต่างหากล่ะ ทั้งล้างจาน เด็กเสิร์ฟ แล้วก็แจกใบปลิว คุณจะได้รู้ไง ว่าการหาเงินแต่ละบาท ยากลำบากแค่ไหน ยากลำบากแค่ไหน ยากลำบาก